มันตอบไม่ได้จริงๆนะว่ามันมีผลเสียหรือผลดีนะครับคือถ้าทำอย่างเหมาะสมไม่มากไปหรือน้อยไปเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราหยุดหลั่งอสุจิเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับก็คือหนึ่งสัปดาห์นี่แหละ มันจะเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้นะครับอ่า จริงหรือเปล่านี่เขาแชร์กันนะนี่บอกเนี่ยไม่มีการหลั่งเลยนะครับเจ็ดวันนะครับ จะเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกว่าแนวคิดเนี้ยเขาอยู่ในหมวดของที่เรียกว่า semen retention นะครับเป็นความเชื่อเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพจากการละเว้นการหลั่งน้ำอสุจินั่นเองนะนี่ออกมาเป็นหนังสือนี่เข้าไปทาง Amazon นะโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ อ่าอย่างอันล่างเล่มล่างสุด
เป็นเหมือน
เป็นคัมภีร์เลย
เหมือนลัทธิเลย เออ
อ่าลัทธิใช่เป็นลัทธิเลยฮะ เล่มล่างสุดนี่มีรูปของโกคูจากดราก้อนบอลด้วยนะไม่รู้จะไปเปรียบเทียบหรือเปล่าว่าตัวการ์ตูนตัวนี้ไม่มีการ
ครับ
มีกิจกรรมทางเพศเลยเนี่ยแข็งแรงเหมือนโกคูเนี่ยไปเทียบอย่างนั้นนะการ์ตูนเขาอาจจะไม่เขียนหรือเปล่านะฉากแบบนั้นนะเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นลัทธิอย่างที่บอกนะครับเรียกเป็นข้อมูลเขาบอกว่านะครับในงานวิจัยของวารสาร International Journal of Impotence Research นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่า semen retention หรือการเชื่อเรื่องประโยชน์ของการละเว้นการหลั่งอสุจิเนี่ย เป็นหนึ่งในข่าวปลอมเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศชายที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตมากที่สุดเนี่ยดูจากจำนวนหนังสือที่ตีพิมพ์มาก็จะเห็นได้นะว่า มันเยอะจริงๆนะมีคนเชื่ออย่างนี้จริงๆว่าถ้าเกิดเราละเว้นการหลั่งอสุจิเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อร่างกายแล้วก็มีแนวคิดอีกอันหนึ่งครับเรียกว่า no fap นะฮะ อันนี้เผยแพร่มาทางเว็บไซต์ของ Reddit ที่เป็นกระทู้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะฮะ รณรงค์ให้ผู้ชายละเว้นการสำเร็จความใคร่เป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับ จุดประสงค์หลักเริ่มแรกของ NoFap เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการบำบัดคนที่เสพติดการดูหนังผู้ใหญ่มากเกินไปอ่าอันนี้มันมีโรคนี้จริงๆนะ pornography addiction เนี่ยมีอยู่จริงนะครับเขาบอกเราควรจะละเลิกจากการเสพติดดูหนังผู้ใหญ่จนแบบส่งผลเสียต่อร่างกายหรือความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันก็เริ่มแนวนี้มาแต่ตอนหลังเนี่ยมันไปไกลแล้วครับมันขยายผลเป็นการละเว้นการหลั่งอสุจิเพื่อสุขภาพอื่นๆเลยเช่นการอ้างว่าจะเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้นะฮะเนี่ยเป็นกระแสเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เชื่อในแนวเนี่ยจะเป็นกลุ่มชายที่อยู่ในแนวคิดอนุรักษ์นิยมนะ แล้วก็มีในสื่อกระแสหลักด้วยอย่างอันนี้เป็นฉากในซีรีส์ครับไซเฟลนะซีรีส์ดัง ชื่อตอนนี้ก็คือ The Contest นะฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในตอนนี้ตัวละครเพศชายในเรื่องจะแข่งกันไม่ไม่มีการหลั่งอสุจิใครนานกว่ากันคนนั้นชนะอะไรแบบนี้ คนก็เอาฉากนี้ในหนังไปการเทียบเนี่ยเออเนี่ยมันมีประโยชน์จริงนะถ้าเกิดเราเนี่ย
อืม
ละเว้นจากการหลั่งอสุจิได้เป็นเวลานานเท่าไหร่ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายเท่านั้นนะครับซึ่งไอสิ่งที่เขาเอามาโพสต์ทางออนไลน์เนี่ยว่ามันช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มาจากงานวิจัยจริงๆนะแต่เป็นงานวิจัยที่เก่าแล้วนะ ปี สองพันสาม
อืม
เนี่ย เขาเนี่ยไปทดลองกับอาสาสมัครเพศชาย
อืม
ยี่สิบแปด รายนะครับให้หยุดหลั่งอสุจิเป็นเวลาหนึ่งแล้วก็จะไปวัดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่ง
ครับ
หลังจากหลั่งอสุจิไปแล้ว สองถึงห้า วันเขาไปตรวจสอบระดับฮอร์โมนบอกว่าไม่ต่างนะก่อนและหลังไม่ต่างเท่าไหร่แต่พอเจ็ดวันเท่านั้นแหละนะครับ ปริมาณเทสโทสเตอโรนเนี่ยในเซรั่มเนี่ยมากกว่าก่อนที่จะมีการหลั่งอสุจิ มากกว่าค่ามาตรฐาน หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยตีความเป็นว่าถ้าเราหยุดหลั่งอสุจิไปเจ็ดวันนะ ร่างกายจะเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับอ่ากราฟทางซ้ายนะฮะนี่นะมันขึ้นมาอย่างนี้จริงๆในกลุ่มที่เชื่อเรื่องการ
อืม ครับ
no fap หรือว่า semen retention เนี่ยมักจะอ้างอิงงานวิจัยตัวนี้นะครับแต่อะไรก็ดีครับเหตุผลที่ทำให้งานวิจัยตัวนี้ไม่น่าเชื่อถือนะมีหลายประเด็นเลยหนึ่งเลยมันเก่ามากนะสองพันสามนะนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองกลุ่มตัวอย่างน้อยมากแค่ยี่สิบแปดรายเท่านั้นเอง และงานวิจัยตัวนี้นะครับถูกถอนไปแล้วนะ ถูกถอนส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เป็นการเอางานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสารในเมืองจีนมาตีพิมพ์ซ้ำนะครับเขาเลยถอนไปเลยนะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดเลยทำให้งานวิจัยตัวนี้มันไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเขามีการทำซ้ำนะแล้วผลมันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ทางเว็บไซต์
อืม
The Conversation ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการไปทำวิจัยซ้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลังจากเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงนะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน แต่หลังจากนั้นมันกลับลงมาเห็นไหมฮะกราฟมันกลับลงมานะครับ เออก็คือ
อืม
หลังจากนั้นแป๊บนึงมันก็กลับมาเท่าเดิมนะครับและต่อให้เราเว้นระยะเวลาในการไม่หลั่งอสุจิออกไปมันก็ไม่เพิ่มขึ้นอีกนะมันก็กลับลงมาอีกนะอาจจะมีปัจจัยอื่นหรือเปล่านะฮะอ่าดังนั้นการ
อืม
ละเว้นการหลั่งอสุจิเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อการเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนระยะยาวอย่างที่เขาอ้างนะครับแล้วงานวิจัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะระหว่าง การหลั่งอสุจิกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีการวิจัยความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้ออกมาเยอะแยะเลยนะผลเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ชัดเจนมันมีทั้งพบด้วยนะครับว่าหลังจาก ที่ผู้ชายมีความสัมพันธ์ทางเพศหรือสำเร็จความใคร่แล้วเนี่ย มันมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เออก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าต้องบอกว่าผลระยะยาวเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าสำรวจนะตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันตอบไม่ได้ว่ามันมีผลดีหรือผลเสียต่อการเพิ่มหรือลดลงของฮอร์โมนกันแน่นะครับ แล้วก็มีการศึกษาด้วยความสัมพันธ์ระหว่างการหลั่งอสุจิกับการป้องกันความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะนี่คือการวิจัยด้วยเช่นเดียวกันนะบอกว่าการหลั่งอสุจิเนี่ยนะอาจจะช่วยนะป้องกันความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้แต่ผลเนี่ยยังไม่พบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องบอกว่าเรื่องของการหลั่งอสุจิกับปัญหาสุขภาพเนี่ยมันตอบไม่ได้จริงๆนะว่ามันมีผลเสียหรือผลดีนะครับคือถ้าทำอย่าง เหมาะสมไม่มากไปหรือน้อยไปเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับ อ่าซึ่งก็มีการสำรวจด้วยเหมือนกันว่าแล้วทำไมบางคนเนี่ยเขาละเว้นการหลั่งอสุจิเนี่ยแล้วทำไมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเขาถึงเพิ่มขึ้นนะฮะเออมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยเขามีการศึกษาเหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คนผู้นั้นเขาอาจจะมีทัศนคติในแง่ลบ ต่อการหลั่งอสุจิอยู่แล้วนะอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ อ่าเป็นการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของศาสนามันมีความเชื่อบางอย่างหรือเปล่าเป็นคำสั่งห้ามที่ไม่ให้ผู้ชายทำสิ่งเหล่านี้นะครับอ่าดังนั้นถ้าคนเหล่านี้
ครับ
มองว่าการหลั่งอสุจิเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะเวลาเขาหลั่งออกมาเนี่ยเขาก็เกิดความเครียดนะอันนี้ทำให้ความสมดุลใน ระดับฮอร์โมนในร่างกายเสียไปนะครับ แต่ถ้าเขาละเว้นการหลั่งอสุจิได้เป็นเวลานานเนี่ย ความเครียดนี้หายไปนะมันก็ทำให้ความสมดุลในระดับฮอร์โมนในร่างกายมันเพิ่มขึ้น อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะนี่ต้องบอกเลยว่ามันมีแนวคิดหลายแนวคิดเหมือนกันนะที่มองว่าการหลั่งอสุจิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำพร่ำเพรื่อนะก็มีเรียกว่าลัทธิศาสนาบางอย่างในอย่างในสหรัฐก็มีนะครับอย่างนี้เป็นเหมือนละครล้อเลียนของอังกฤษตอนที่ว่า every sperm is sacred นะครับก็คือสเปิร์มทุกหยดเนี่ยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าให้มานะไม่ควรเอาไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับอ่าอันนี้ก็มีแนวคิดนี้เหมือนกันนะบางบางลัทธิเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าไม่มีการทำหมันเลยนะเรียกว่ามีลูกกันเป็นสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีความเชื่อนี้อยู่อันนี้หรือเปล่านะครับที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายจริงๆนะเป็นเรื่องของเจ้าของร่างกายเนี่ยจิตใจเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าการหลั่งอสุจิมันเป็นเรื่องที่ผิดบาปนะไม่ควรทำอย่างพร่ำเพรื่อนะพอเขาหลั่งขึ้นมาก็เลยมีความเครียดก็เลยทำให้ฮอร์โมนเนี่ยมันสูญเสียความสมดุลไปนะแล้วพอเลิกทำไปนานรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำความเครียดหายไปก็เลยทำให้ระดับฮอร์โมนมันกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการหลั่งอสุจิโดยตรงเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาศึกษากันมานะครับดังนั้นเรื่องนี้ที่บอกว่าหลั่งอสุจิเนี่ยถ้าเรางดเว้นเนี่ย จะทำให้ฮอร์โมนเรามันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่มีการเผยแพร่มานานแต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันนะผลสำรวจเนี่ยเขาก็ตอบไม่ได้นะว่าตกลงที่เราหลั่งอสุจิเนี่ยมันส่งผลดีหรือส่งผลเสียต่อร่างกายกันแน่นะครับไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะจะอ้างว่ามันส่งผลเสียก็ไม่มีคำตอบเหมือนกัน เรื่องของผลดีนะที่บอกว่าทำแล้วผ่อนคลายนอนหลับง่ายขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะดังนั้น คำตอบที่ดีที่สุดเลยก็คือสายกลางครับก็คือทำให้มันอยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพไม่ส่งผลเสียต่อการงานนะครับอย่างอันแรกที่เขาเอามานำเสนอเนี่ย NoFap เนี่ยก็คือแก้ปัญหาการเสพติดการดูหนังผู้ใหญ่ซึ่งก็เป็นปัญหาจริงๆนะคือถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดีแหละนะแต่ว่าถ้างดเว้นแล้วจะทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้นฮอร์โมนเยอะขึ้นไม่มีหลักฐานครับที่อ้างนี้ก็คือเป็นคำอ้างที่ไม่มีหลักฐานยืนยันที่อ้างมาก็มาจากงานวิจัยเก่าซึ่งถูกถอนไปแล้วด้วยนะครับทดลองในสามัครที่คนนิดเดียวเองยี่สิบแปดรายแล้วก็ตอนหลังมีคนนำมาทำวิจัยซ้ำผลก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาแป๊บเดียวระยะยาวตอบไม่ได้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะเพราะกราฟที่เห็นก็ลดลงนะที่อ้างว่าหยุดหลั่งอสุจิเป็นเวลาเจ็ดวันจะทำให้ฮอร์โมนเพิ่มขึ้นก็เป็นการอ้างที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ
ครับ สำหรับคำว่า no fap นะครับ ก็คำว่า fap เนี่ย มันมีคำแปล มันแปลว่าอะไรนะพี่ตั้ม
ครับ แป๊บก็เป็นคำแสลงเกี่ยวกับการช่วยตัวเองนั่นเองนะง่ายๆนะ
อ่า นะครับ สำหรับคนที่ เอ่อ อาจจะงงว่า เอ๊ะ no fap คำว่า fap เป็นคำเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะ
ไม่ใช่ผงซักฟอกนะไม่ใช่ผงซักฟอก มันเอามาจากเสียงเสียงจากเนี่ยแหละนะก็เลยเอามาใช้เป็นคำเป็นคำเรียกว่าไงเป็นคำใช้ในการภาษาวัยรุ่นนะครับภาษาทางออนไลน์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นเรียกว่าได้ยินมานานแล้วแหละเรื่องนี้นะฮะ
นะครับแล้วก็
จุดประสงค์เดิมมันโอเคนะช่วยป้องกันการเสพติดเนี่ยการเสพหนังผู้ใหญ่มันส่งผลต่อร่างกายแล้วความสัมพันธ์ในชีวิตจริงๆแต่ตอนหลังมันไปไกลนะฮะอย่างที่บอกมันไป
ครับ ครับ
ไปโปรโมทเรื่องสุขภาพอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีหลักฐานยืนยันครับ
เออ ครับ มีคุณคุโรโกะไปถามว่าทำไมต้องพยายามเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยนะ แล้วก็คุณที่รักเนี่ยก็เลยเขียนตอบบอกว่าเป็นฮอร์โมนที่ช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศ และยังส่งผลต่อการทำงานสูงของร่างกายนะ
อ่า
พี่ตั้มอยากจะเพิ่มเติมขยายความหน่อย
อืม สร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะสร้างกล้ามเนื้อที่เขาไปเล่นเวทอะไรเนี่ยเขาก็อยากเพิ่มฮอร์โมนตัวนี้นะทำให้ร่างกล้ามเนื้อดีแล้วก็อย่างที่บอกเลยสมรรถภาพเพศด้วยนะครับ